ยำน้ำปลาร้ากุ้งสดกระเทียมโทนทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ ส่วนวัตถุดิบผมขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ เริ่มจากเรามาเตรียมกุ้งกันก่อนนะครับ ก็ตัดหัวนะครับ แกะเปลือกนะครับ แล้วก็นำไส้ออกครับอ่าหลังจากที่เราได้กุ้งนะครับ ที่แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเติมน้ำแข็งใส่ลงไปครับ ตามด้วยเกลือนะครับ แล้วก็เทน้ำลงไปขยำขยำนะครับ น้ำแข็งและน้ำเกลือนะครับ จะทำให้กุ้งเรากรอบเด้งครับ แล้วเราก็ล้างน้ำเกลือออกให้หมดครับ แล้วก็พักไว้ครับ ระหว่างนี้เรามาเตรียมน้ำยำครับ แล้วก็นำพริกจินดาแดงนะครับพริกขี้หนูสวนซอยใส่ภาชนะครับ ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวแล้วที่ขาดไม่ได้วันนี้ครับ น้ำปลาร้าพาราไดซ์อร่อยจนต้องร้องแซ่บเวอร์ครับผม การันตีความอร่อยด้วยมาตรฐานจากตาปลาหมึกครับเขามีด้วยกัน สอง สูตรนะครับ มีสูตรแซ่บโหน่งสำหรับมือโปรและสูตรแซ่บนัวสำหรับมือใหม่ครับ วันนี้เราใช้แซ่บนัวนะครับ ฝาแดงเนี่ยแหละครับ เทใส่ลงไปตามด้วยน้ำมะนาวแล้วก็กุ้งที่เราจัดการไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตามด้วยไข่เค็มแดงครับผม แล้วก็ตามด้วยกระเทียมโทน หอมแขก ผักชีฝรั่ง แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันครับ เห็นไหมครับว่าน่าทานเอามากๆ น้ำปลาร้ามีความเข้มข้นสะอาดปรุงง่ายอร่อยนัวไม่เค็มครับ หาซื้อได้ที่ TikTok Shop ตาปลาหมึกกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับยำน้ำปลาร้ากุ้งสดกระเทียมโทน ไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ